หมาใส่เสื้อคลุม เนี่ยพูดปุ๊บก็คือใช้ปั๊บเลยนะคะ
อี
<laughs> แรงมาก Let's go สวัสดีครับพี่แนทเอาสวัสดีคุณอลิสนะทำอะไรเนี่ย
มันมีจิ้งจอก เห็นไหมจิ้งจอก
เชียร์ลิตี้ค่ะ
ไอ
ทุกคนหลบทุกคนหลบ
ไปแล้วเดินไม่อยู่แล้วเดิน อยู่ห่างไกลความเจริญดีที่สุด โอ๊ย
พี่ระวัง โอ้ยพี่แนท มันเตะหนูเฉย ชิบหาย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 
ไหนอย่าทำหนู
มีคนว่ายน้ำ มีคนว่ายน้ำช่วยด้วยมีคนว่ายน้ำมาแล้ว
พี่แขนอะไรก่อน
เอาอะไรนะ โอ๊ย
โอ้
โอ้ อะไร
เฮ้ยลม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 
โอ๊ย ไม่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  ขึ้นขึ้น เฮ้ยเกือบตาย
พี่บอฟี่ยาพี่บอฟี่ go no พี่บอฟี่ let me go let me go
โอ๊ย
เพิ่งจะหยุดได้
โอ้โน
โอ๊ย
เรือจะดำน้ำแล้วทุกคน
ชิบหายแล้วโอ๊ย ทำไง
จริงใช่ไหม อ๋อ
โอ๊ย ไหล โอ้ พี่อลีทำอะไรอยู่ครับ
เออ
ไม่ ไม่อย่ามายุ่งกับหนู
เจ็บคอ
ปล่อยหนูปล่อยหนูปล่อยหนู
เล่นยังไงวะ
โอ้ เอากด spacebar ค้างพี่โทนี่
ดึงไม่ออก พี่โทนี่โอ๊ยพี่โทนี่
ครับ
ไม่มีคนเกาะอยู่ด้านหลังฉันเห็นคนเกาะอยู่ด้านหลัง
ว้าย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 
เอา เอา เอา
อ่ะ
เอา
ถ้าถามว่าอีไก่โอ๊กไว้ทำอะไรไว้ทำงี้เลยค่ะ
โยนเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่
อืม
โอ๊ย
นั่นไง นั่นไง
ไอ้ปลาเตะหัวกู
ตอนแรกมันเป็นปลาพี่แนท
เอาเหรอ
ใช่ตอนแรกสุดเลยเป็นปลา
อืม
ใช่มันปลาใส่หัวมันปลา
แล้วเขาค่อยๆเปลี่ยนมา
ใช่
วายมีคนเล่นสตันกัน มันไปแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
พี่พี่อย่า ไปเลยพี่พี่อย่า
จะโดนไหม
เติมเติม
ขอ
เติมหยุดหยุดหยุดนะ
ขอพี่มาก่อน
วิ
ว้ายตอนนี้
วิ
ว้าย
วิ
ว้ายโดนดูดอก
โอ้ วิอะไรวะเนี่ย
โดนลมอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บ๊ายบาย
ลงมาก็โดนช็อตอ๋อ
ไม่
อย่าอย่าพี่บอกพี่อย่า
เข้าไปอยู่ไหนก็ได้ ไปแล้วโอ้ย
สวัสดีอ้า
ลมอีกแล้ว
จรวดที่ยิงขึ้นฟ้ามันเกาะไปได้นะเอาจริงปะเนี่ย โอ๊ย
เกาะได้แต่ก็ตายกันเนาะ
ใช่ขอได้แต่ไปไม่เลย
แรงมาก ว่าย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  เฮ้ยเรือมันไปแล้ว
พี่บอฟี่อย่าพี่บอฟี่
แล้วมันเกาะขึ้นไปแล้วมันทำอะไรต่ออ่ะ
No พี่บอฟี่ no โอ๊ย
โอ้ no พี่โทนี่โอ้ no พี่โทนี่พี่โทนี่ you must stand you must stand for me
โอ้เขาขึ้นไปข้างบนกันอย่างนี้นี่เอง
Ouch
อุ๊ย
Oh shit.
อยู่เฉยอยู่เฉยอะไร
มันน่ารัก
ยกตุนหลบยกตุนหลบ
มันน่ารัก
ยกตุนหลบ ยกตุนหลบ
โธ
ยก่ตุนหลบ ยกตุนหลบ
วิถ้าเกิดได้เลยเดี๋ยวนั้นลองไปเกาะดูนะแต่ก็คือพอมันเปิดปุ๊บเราก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยใช่ปะ เอาแล้วเนี่ยจะไม่ตายเหรอ
ช่วงต้นเกมสามระเบิดสามจรวดมันจะเป็นตัวพับ
ไว้
ระเบิดใครอะแม่ง
ไม่บอกกูอีกแล้ว
ระเบิดใครอะแม่งชิบหายเลย
อีพี่แดดแน่เลยอีพี่แดดใช่ไหม อีพี่แดด อีพี่แดด มันเล็งฉัน
โอ้
ไม่ได้อะไรอีนางคนนี้ มันเล็งฉัน
อ๋อ นี่เหรอทำไงต่อไปขอลองแป๊บ ถูกไหมเนี่ย
อย่านะ
โอ๊ย
อย่า
แล้วยังไงเอาตายเลยเดี๋ยว
อย่างนั้นแหละพี่แดน
ก็บอกแล้วว่าตายเลย
คุณตูน
เตือนแล้วนะคะ
โอ้ยพี่เบสพี่เบสแรงมาก
เอาเลยก็นึกว่ามันเกาะได้
มันก่อได้ใช่แต่มันไปเลยเพราะว่าเราออก
เกาะตายเลยว่ามันตายเลย
อุ้ย
อ้า
ไปเที่ยว เฮ้ยคุณตูนก็แสดงว่าคุณตูนเล่นเกมนี้
ไหนไหนใครหำแข็งใครหำแข็ง
ใครทำแข่ง
No พี่มอร์ฟี่ I will stick we will together
Ah. <laughs> Oh.
เฮ้ยมันจะดำแล้ว
ไหน
เล่นเล่นอยากเล่นด้วยนะแต่ค่ำๆเสียงดังมากไม่ได้
ไหนพี่พี ทำอะไรหนูไว้พี่พีไปไหน
คือตอนนี้ใช่ไหมก็จะเป็นเสียงดังมากไม่ได้
ไป เมื่อกี้ทำอะไรหนูไว้พี่พี
อ๋อเดี๋ยวเขาเอาดิสให้ไว้ก่อนละกัน นี่เด้อ ห้องไม่เก็บเสียงอ๋อโอ้โห ห้องเน็ตว่าได้ยินทางตลาดอะตอนนี้ของเน็ตอะ
No พี่บอฟฟี่พี่บอฟฟี่ you need to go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 
ทำอะไรกัน
<laughs> I need to stay.
อุ๊ย
No.
แหมปลาใส่กันใหญ่เลยปลาใส่กันใหญ่เลย
นั่นละคนนั้นละคนนั้นละคนนั้นละไอ้ลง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 
ไม่ไม่
No พี่บอฟฟี่
ไม่
no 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 this place is my area.
My Ariel
เอาเอา
หลบ หลบ
เอ้า ได้กดผิด <laughs> เดี๋ยวเกมชิวเกมชิวสอง ขอโทษเดี๋ยวจะให้โรลแล้วนะเด้งไป
โอ๊ย แล้วใครปาโดนกูอีกแล้ว
Sorry
Ouch, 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 ouch.
ไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ
<laughs>
มันกดดันไง
อาการมันเป็นยังไงคะ
ไม่ด่าน ไม่คือด้วยความที่ว่าด่านนี้มันแบบ
ใคร
Ah.
เออ
ใครมันปั้นปลาใส่กูครับ อืม
อุ้ย
Uh-oh.
โอ้ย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 
อีโกคุณ
ใครดึงห่ำพี่นะใครดึงห่ำพี่นะ
โดนจะจับอะไรเนี่ย โอ้ยอุ้ยเอาไว้
ไป ไปห่ำแข็งก่อนแก ยา
โอ้ยเราจะว่ายน้ำยังไง อ้าว
พี่พีไป
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตาเถนตาเถนตาเถน
แหม หยุดเป็นเอลซ่าเดี๋ยวนี้นะคะคนล่างๆนะ
ไม่
อ๋อ
แข็งไปก่อนแข็งไปก่อน โอ้พี่พีทพี่พีท
น้องยังไม่พอต้องมาแข่งอีกแล้ว
ปลุก
อ้าว
ไม่ฮะ โดนไปพัดดูด
Oh.
เอานี่ไงแป๊ดแป๊ด
Ah.
เรือลงไปแล้วเหรอ
ชิบหาย
No.
โอ้ no โอ้ no โอ้ no อ้าว
No.
อะไรไงไม่ปล่อยด้วย
Hey, who was that?
ฉันเล็งว่ะ
มันแค้นเรายัง
อุ้ย
สอยสอย
We will end this stage quick. Let's go พี่มอร์ฟี you can win this. Let's go พี่มอร์ฟี
Oh, hey.
ไม่ค่อยแค้นเท่าไหร่นะ เก็บกดมาสองสามตาค่ะ ในนามฉันก็จะโยนค่ะ
Ah,
อุ้ย
จบดันนี้เฮ้อ
เหนื่อยเลย
so close.
อย่างเช่น โอ้ยโอ้ยยาก
No, let me go. I don't want to be.
ว้าย
อะไรพี่พีพี่พี
โอ้ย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  โอ้ยมันช็อตมันอะ อีพี่โทนี่เอาไปได้แล้ววะ เอาพี่โทนี่บาย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
No.
อุ้ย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 โอ้ย
อะไร
แล้วได้จะได้
ไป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 อย่ามี
โอ้ย
Ah!
เนี่ย
โอ้ยทำไมมันมีปืนเยอะแยะกันมัน
ผมต่อยกันอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
Let go.
เอ้ย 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 มาแล้ว อึ๊บ
<laughs>
กรึบ อุ้ย เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้ย เอ้ย
No.
หนึ่งลาย
No.
เอ้ยเอ้ย
<laughs> Oh.
แล้วนั้นจะไปยังไงวะน่าตรงนั้นอะ
Hey.
เอ้า
Ow. Hey, who's throwing all the ducks at me?
ระบายความแค้นครับ นอกเกมอะนอกเกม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 
โอ้ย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  แมว
นอกเกมนอกเกม นอกเกม